ห้านักษัตรที่รวยสุดในปี หกแปด เป็นนักษัตรไหนไปดูกันวันนี้อาจารย์แบงค์มีคำตอบนะครับ ต้องบอกเลยว่า ห้า นักษัตรนี้มีโอกาสสูงมากที่จะเป็นปีที่เฮงที่สุดเลยนะครับ เริ่มกันที่นักษัตรแรกนะครับ นั่นก็คือนักษัตรชวดนั่นเองนะครับ ต้องบอกว่าชวดเนี่ยจะมีโอกาสใหญ่นะครับ เพราะว่าดวงกำลังจะมีการผลัดเปลี่ยนในปีนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยรวยแน่นอนนะครับ นักษัตรที่สองนะครับนั่นก็คือนักษัตรจอนั่นเองนะครับ คือสุนัขนะครับนะต้องบอกว่าเป็นช่วงที่ฝ่าฟันนิดนึงนะครับ แต่จะเป็นโอกาสที่คุณจะเจอโอกาสใหญ่เพราะปีมะเส็งเป็นปีธาตุไม้นั่นเองนะนักษัตรที่สามนะครับนั่นก็คือนักษัตรฉลูนะครับฉลูเนี่ยจะมีโอกาสที่จะต้องเจอวิบากกรรมในช่วงแรกเนาะเอาง่ายว่าช่วงต้นปีอาจจะเหนื่อยเนาะแต่ช่วงกลางปีเป็นต้นไปจะดีมากจะรวยได้นะครับนักษัตรที่สี่นะครับนั่นก็คือนักษัตรมะโรงนะครับนักษัตรมะโรงเนี่ยจะมีโอกาสใหญ่โผล่เข้ามาในช่วงปีนี้นะฮะเฮงเฮงเฮงแน่นอนนะครับนักษัตรสุดท้ายนั่นคือปีนักษัตรมะแม่ครับจะมีจากความอึดถึกทนของตัวเองนะครับต้องบอกว่าอาจจะโดนกระทำในช่วงแรกๆนะครับนะต้องบอกเลยว่าพอทนไปนะครับแล้วมันจะเป็นปีที่เฮงแน่นอนนี่คือห้านักษัตรที่จะรวยในปี หกแปด ถ้าเชื่อคอมเมนต์กดแชร์คลิปนี้ออกไปเจอกันใหม่คลิปหน้ากับอาจารย์แบงค์เชียร์ดวงครับ